คุณเคยอยากตัดใครออกจากชีวิตไหม
ทำไมน้องไม่รักษาของเลย
คนที่คุณคิดว่าชีวิตคงจะดีกว่านี้ถ้าไม่มีเขา
วันหลังอย่าแกล้งน้องเข้าใจไหม เห็นไหมน้องตัวแค่เนี้ย มาตรงเวลาเป๊ะ
เป็นขยะที่ต้องเก็บกวาด เป็นภาระ เป็นกาฝากที่สลัดทิ้งไม่ได้
รอแป๊บนึงดี เดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงเอง
แกขโมยเงินฉันมาใช่ไหม
ถ้าพ่อแม่เขาไม่เสียไปแล้วทิ้งแกไว้กับฉันน่ะ ลูกนี้ฉันทิ้งแกไปแล้ว เออ แล้วทำไมไม่ทิ้งล่ะ
บางทีอ่ะฉันอยากให้เขาตายด้วยซ้ำ ดูเหมือนสวรรค์จะรับฟังคำอธิษฐานของฉัน แต่ฟังผิด
คุณเป็นมะเร็งนะครับ มันได้ลุกลามไปส่วนอื่นๆด้วย ที่เท่าที่ทำได้ก็
คนที่กำลังจะตายดันกลายเป็นฉันซะเอง
เป็นไรอ่ะ